แถมคนที่เมาส์นะคะมีดีกรีเป็นถึงพระเอกของเรื่องอย่างพี่พอลภัทรพลนั่นเองค่ะ ซึ่งพี่พอลเนี่ยบอกว่าไม่กลัวเสียลุคพระเอกเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมส่งลงจอช่อง 3 แล้วด้วยค่ะ ก็เลยอยากจะบอกให้คุณผู้ชมเนี่ยเห็นใจพระเอกของเรื่องถึงร้ายก็รักบ้างนะ เพราะว่าในโปรโมทที่ออกไปค่ะหลาย ๆ คนเนี่ยได้เห็นแล้วนะคะ ได้ชมกันแล้วแล้วก็บอกว่าสงสารนางเอกมากเลย เพราะว่าทำไมเนี่ยพระเอกถึงได้ใจร้ายเหลือเกิน ทั้งทำร้ายร่างกายนางเอก แกล้งให้เปียกน้ำดุด่าว่ากล่าวสารพัดโอ้โห หลายอย่างเลยค่ะ ซึ่งหน้าจอเนี่ยพี่พอขอบอกว่าเขาเนี่ยเป็นพระเอกที่แบบว่าซาดิสซาดิสนะ
อืม ครับ
แต่เบื้องหลังเนี่ยใครจะรู้บ้างคะว่านางเอกอย่างน้ำฝนเนี่ยก็ซาดิสยิ่งกว่า ถึงขนาดกับพี่พอลเนี่ยตั้งฉายาให้เลยนะว่าเป็นนางเอกซาลาโปว่า เพราะว่าอะไรรู้เปล่าคะ
นางเอกอะไรนะฮะ
นางเอกซาลาโปว่าเพราะว่าตบเก่งจริง
อ่า
ๆ เลย
อ๋อมาริชาโปว่า
ใช่แล้วโอ้โห เก่งหรือไม่เก่งยังไงเนี่ย เดี๋ยวป้าว่าไปฟังพี่พอ confirm เองดีกว่าค่ะ
ฝนตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยแบบ ฉากตบอะไรเงี้ยผมก็ให้เขาตบจริงเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามัน หนึ่งมันให้ความรู้สึกมันส่งความรู้สึกให้กับเราด้วยเวลาเราเล่นเราก็เอ้ยเราก็รู้สึกแบบเจ็บอะไรเงี้ย เจ็บทั้งใจแบบเจ็บทั้งตัวด้วยอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วคนดูเขาก็เห็นนะว่ามันโดนแล้วมันผมว่าเขาจะรู้สึก อินไปกับละครมากขึ้น แรกๆเขาก็ผมก็จะตบแบบ เปี้ยแบบแปะอะไรเงี้ยครับเขาก็จะมีความเกรงใจอยู่เฮ้ยฝนเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวนี้ลองไปดูหลังๆนะลองดูฉากหลังๆก็จะเห็นว่าแบบ เพี้ย เพี้ยแบบโอ้โห แม่นเป็นสลาโปว่าเลยนะฮะแรงขึ้นเรื่อยๆ
มีเสียงจริงเลย
ขอโทษที่พอเจ็บไหมอะไรเงี้ย
แต่ยิ้ม ขอโทษไปสะใจ